วิธีการล้างทำความสะอาดหน้าเตารีดแบบง่ายที่สุด ตัวนี้ให้นำขวดเปล่านะครับ เจาะรูตรงกลางและเติมน้ำเปล่านะครับ เปิดเตารีดให้อยู่ในสภาวะปกติเครื่องพร้อมใช้งานนะครับ หงายเตารีดประมาณ สี่สิบห้า องศา และบีบน้ำเปล่านะครับ ลงไปที่หน้าเตารีด พยายามกดช่วยด้วยนะครับ ล้างหน้าเตาจนกว่าหน้าเตาจะสะอาดนะครับ ฟังก์ชันปล่อยไอน้ำสูงสุดนะครับ ปุ่ม MAX นะครับ ให้กดปุ่ม power ค้างไว้ประมาณ สอง วินาทีนะครับ จะขึ้นไฟสีขาวนะครับ เป็นฟังก์ชันการใช้งาน MAX นะครับ คือปริมาณน้ำออกหน้าเตาสูงสุด